สวัสดีครับ ชื่อธนกรใจเพชรครับ ชื่อเดิมก็อนุสรณ์ใจเพชรครับ
ตอนนี้ฟุตบอลเจ็ดสีที่เราเคยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สกล เราเล่าก่อนที่เราจะเข้าสุรศักดิ์หน่อย
ก็ก่อนที่จะเข้าสู่ศักดิ์ก็ตอนนั้นก็มสองครับ แต่ว่ามาเข้าสู่ศักดิ์ในตอนมสามก็มีอาจารย์เขาพามาคัด พอดีเขารู้จักกับอาจารย์สกลเลยครับ ก็มาคัด ตอนนั้นก็ยังไม่เป็นฟุตบอลเท่าไหร่ครับ
อืม
ก็มาได้อาจารย์สกลช่วยสอน แล้ว
คือมาคัดติดปุ๊บ ก็ได้เรียนม
ใช่ มสามครับ
อ่ามสาม
ด้วยแบบสรีระอะไรเราดีอะไรครับเขาก็เอามาปั้นอะไรครับ
อืม
พอมามสามก็ได้ แชมป์ เค เอฟ ซี ก่อนครับ ได้ไปอังกฤษกับอาจารย์อะไรครับ
ไปอาจารย์สกลด้วย
ใช่ครับ
ชุดนั้นมีใครบ้างที่ยังเหลือเล่นตอนนี้จำได้ไหม
ชุด เค เอฟ ซี ตอนนี้ ไม่เหลือแล้วครับ เหลือสองคนฝาแฝดนะครับ
อ่า
พี่ที่เล่นอยู่โคราชครับ
อ่า
พี่ชาย
อ่า
เหลือแค่สองคน แต่ชุดเจ็ดสีก็ที่ได้แชมป์ปี สองพันสิบเจ็ด ก็มีพิมพ์ประภพครับ เล่นอยู่นครปฐมตอนนี้
อืม
แล้วก็มีฝาแฝดที่เล่นอยู่นครราชสีมาตอนนี้ครับ
อืม
แล้วก็ผมที่เล่นอยู่แพร่
อืม
อีกคนนึงน่าจะ ณัฐการเล่นอยู่ สมุทรสาคร T3 ครับ
โอเค ช่วงที่สุรศักดิ์ได้แชมป์สองพันสิบห้าเป็นครั้งแรกเรายังไม่ได้อยู่ในทีม
ยังครับ
ถูกไหม
ตอนนั้นเชียร์อยู่ครับ
เออเออเป็นไงบ้างในการที่อาจารย์เขาจัดเซตจัดเซตเป็นไง
ก็เขาก็จะจัดถ้าปีนี้ก็จะใช้มหก ผสมกับมห้านะครับ
อืม
ก็ตอนนั้นเราก็มสี่
อืม
ยังไม่ได้เล่นครับ
อืม
พอเขาได้แชมป์ตอนนั้นก็อีกปีหนึ่งมาก็จะใช้ สี่หนึ่ง ก็จะเป็นชุดที่
อืม
เคยเล่นเจ็ดสีปี สองพันสิบห้า แล้ว
อืม
กลุ่มหนึ่ง แล้วก็ผสมกับเรา สี่สอง ที่ขึ้นมาเราอยู่มห้าเขาอยู่มหกอะไรครับ เขาจะใช้แบบจารย์สกลก็จะใช้แบบ ไม่ได้ใช้แบบเต็มรุ่นทั้งชุดอะไรครับเขาจะใช้ เต็มรุ่นครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ประมาณอายุสิบเจ็ดเพื่อที่จะปีหน้าจะไปต่อยอดอีกก็จะมีแบบประสบการณ์ไปช่วยอะไรครับ
หลังจากที่ดูรุ่นพี่แล้ว รุ่นพี่ชุดนั้นมีใครบ้างที่ดังๆตอนนี้
ตอนนั้นก็มี วิศรุตอิมุระครับพี่เตี้ย มีพี่เบียว ณัฐวุฒิสุขสุ่มที่อยู่จันทร์นะครับ แล้วก็มี พี่ฟิวเจษฎากรขาวงาม
อืม
ตอนตอนนั้นที่ดังๆครับ
อืม ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ สี่สิบ ถ้าแต่พี่ไอซ์เนี่ยเขาก็พี่ไอซ์จากกิจเวชพิรมเนี่ย เขาจะอยู่อีกชุดหนึ่งอยู่ชุดปีสามเก้าเพราะเขาน่าจะเรียนก่อนเกณฑ์ครับ แต่ว่าเขาเกิด
อืม
สี่สิบ ไม่ได้อยู่ในชุดปี สองพันสิบห้า
โอเค เรามาในปีสองพันสิบหก
ใช่
เป็นรองแชมป์
เป็นรองแชมป์ครับ แพ้
โหนี่มิเออ
โพนิมิต ใช่ครับ
รุ่นนั้นก็เยอะเลยทีมชาติเยอะเลยเป็นไงในการเล่นปีนั้น
ดัง <laughs> ใช่ครับ พวกพี่ พวกพี่ฟ้องปรเมศพวก
เออ
หลายคนอยู่ครับที่ตอนนี้ก็เล่นลีกน่าจะแทบทุกคนครับ
อืม เรานี่อยู่ในรุ่นธีรศักดิ์เผยพิมาย
ของ ธีรศักดิ์ไอ้เจ้าต้นเป็นน้องครับเจ้าต้นน่าจะประมาณสี่ห้าครับ
ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค
แต่เจ้าต้นเขาจะมาได้แชมป์ปี ปีสี่ สี่สามหรือสี่สี่เนี่ยครับไม่แน่ใจ
เป็นไงเจ็ดสีในตอนนั้นในความรู้สึกเรา
ก็ตอนนั้นก็ถือว่าโอเคแต่แต่ตอนนี้เยอะกว่า <laughs> แต่ตอนนั้นก็ผมว่าตอนนั้นก็ก็ดีครับมันทำให้นักฟุตบอลแบบ ได้ต่อยอดอะไรครับคนที่ฟอร์มดีๆอะไรครับ ก็มีสโมสรให้แบบไปต่ออะไรครับ
เจอกับฟ้องเป็นไงบ้าง
โหตอนนั้นก็ ตอนนั้นพี่เขาก็ดังแล้วก็เก่งแล้วอะไรครับสำสำหรับเราอะไรครับ
อืม อืม
เพราะว่าก็ติดทีมชาติด้วยอะไรด้วยอยู่เมืองทองอะไรครับ
อืม
ก็รับมือยากเหมือนกันครับ
โอเค
ใช่
สองพันสิบเจ็ดเป็นปีที่เราได้แชมป์
ใช่ครับปีสองพันสิบเจ็ด
ชนะใครราชนิตบางเขน
รอบใช่ครับรอบชิงชนะราชวินิตพังเกตครับ
ใช่ไหม เออเป็นไงบ้างการเป็นแชมป์บอลนักเรียนเจ็ดสีในสมัยนั้น
ก็ก็โอเคดีใจครับแล้วก็แบบ รู้สึกว่าแบบก็ยากพอสมควรครับเพราะว่าตั้งแต่รอบแรกจนมาถึงรอบสุดท้ายก็ มีเป็นร้อยทีมเหมือนกันครับที่แบบ ได้เข้ามาเล่นอะไรครับแล้วเราก็เป็นแบบ หนึ่งในนั้นที่ได้แชมป์มาแล้วครับ
เราเป็นทีมวางไหมช่วงหลัง
เป็นทีมวางครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเจ็ดสีเขาจะเอาคู่ชิงจะเอาที่หนึ่งกับที่สองมาเป็นทีมวางครับ
ๆยืนรอ
แล้วก็เราก็โชคดีตรงที่รุ่นพี่ปีสามเก้าเขาทำไว้
อืม
เพราะว่าเขาได้เข้าชิงแต่ว่าแพ้ ปีต่อมาสี่สิบก็ได้มาเล่นรอบรอบรอบอันนี้เลยครับรอบวางเลยครับ
อืม
แล้วก็ปีสี่สิบก็ได้แชมป์ ปีสี่หนึ่งก็เลยได้มาเล่นรอบรอบทีมวางอีก
อืม
แล้วก็ปีสี่หนึ่งก็ได้รองแชมป์ก็ได้สี่ปีเราได้มาเล่นรอบทีมวางอะไรครับก็แบบโชคดีที่ไม่ต้องไปคัดตั้งแต่รอบแรกอะไรครับ ก็เลยทำให้แบบ ถ้าไปคัดรอบแรกก็โอกาสที่มันแบบตกรอบก็สูงเพราะมันมีทีมเยอะอะไรครับ
ใช่เวลาน้อยด้วย
ใช่เวลาน้อยด้วยสิบสิบหรือสิบห้าทีไม่แน่ใจครับ
สิบห้าทีเออรอบแรก พูดถึงอาจารย์สกลหน่อยเราฐานะเป็นลูกศิษย์โดยตรง ความเขี้ยวของแกเป็นยังไงบ้างเล่าที่คนภายนอกไม่รู้จักไม่เคยเห็นในมุมของแก
ความเขี้ยวถ้าเรื่องฟุตบอลก็ไม่มีอะไรมากครับ ความฟิตแข็งแรง แท็กติกก็ มีนิดหน่อย
อืม
ไม่แบบ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็ง่ายๆอะไรครับแต่ถ้า
ฟิตขนาดไหนฟิตขนาดไหน
ก็เจ็ดรอบสิบสองนาทีสนามบอลนี่
เออ
ผ่านทุกคนครับ
เออ
<laughs> หนึ่งรอบหนึ่งนาทีนี่ผ่านทุกคนครับ
เออนี่ฟุตบอลอาชีพแล้วนะ
ขนาด ใช่แต่ตอนนั้นบอลนักเรียนครับ
ใช่ไหม อืมในสถิติฟุตบอลอาชีพไหมเจ็ดรอบสิบสองนาทีนี่คือความฟิตปกติ
ก็ ก็มาทุกวันอาชีพทุกวันนี้ก็มีเหมือนกันครับ
อืม
ก็เจ็ดรอบสิบสอง
อืม
ห้ารอบเจ็ดอะไรครับสามรอบห้านาทีอะไรครับก็ก็มีนะครับ
อืม
ตอนนั้นก็ เรื่องความฟิตเนี่ยครับถึงแบบทำให้เราสู้กับ
อืม
ทีมที่เขาแบบมีซูเปอร์สตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบมีระบบที่ดีนะครับ แต่เราแบบฟิตมันก็ทำให้เราแบบ เล่นได้เล่นง่ายอะไรครับสนุก
เราเล่นฟุตซอลด้วยไหมกับอาจารย์
เล่นด้วยครับ
เป็นไงบ้างในการที่แบบ
ผม
คนจะบอกว่าเล่นฟุตซอลแล้วมันมี basic พื้นฐานมันมีความคิดที่ไวเกมที่ไวเอามาปรับใช้ในสองรูปแบบเนี้ย มันได้เปรียบเขาไหม
ก็ ผมว่าช่วยได้เยอะครับฟุตซอลเพราะว่าพอมันมาเล่นเจ็ดคนครับ ฟุตซอลมันสนามเล็กพอมาเล่นเจ็ดคนสนามมันก็ขยายไปอีก
อืม
แล้วก็แบบมุมมองของเราจากฟุตซอลช่องมันเล็กเราเล่นได้แต่พอมาเจ็ดคนมันก็สนามมันใหญ่อีกมันก็ ทำให้เราเล่นง่ายไปอีก
อืม
เห็นช่องเห็นมุมเห็นเหลี่ยมเยอะกว่าฟุตซอลเลยครับ
อืม อืม
แล้วก็ฟุตซอล เราแบบ มันเล็กเราต้องคิดไวครับพอมันมาเจอเจ็ดสีอ่ะมันก็ทำให้เราแบบง่าย
อืม สบาย
มีเวลาคิดอีกอะไรครับ
อืม
แล้วก็ด้วยความฟิต แข่งบ่ายโมงครับเจ็ดสีอ่ะ <laughs> ถ้าไม่ฟิตนี่แดดร้อนๆก็แย่เหมือนกันครับ
อืมอืมอืม แต่เรารู้สึกว่าเราและเพื่อนๆไม่ตก ไม่มีแรงแบบไม่ตกเรารู้สึกว่ามันฟิตอยู่ตัว
ใช่อยู่ครับเพราะว่าแบบ
อืม
มันต้องวิ่งเจ็ดคนมันก็ต้องแบบขึ้นลงตลอดนะครับมันไม่มี
วิ่งตลอด
offside ไม่มีอะไรครับ
อืม
ก็คล้ายๆกับฟุตซอลมันต้องวิ่งตลอดต้องขยับตลอดครับ
อืม
ก็ก็ช่วยได้เยอะครับ
อาจารย์ที่บอกขยับแหวนนี่หมายความว่าอะไร
<laughs> ขยับแหวน
<laughs> ตอนไหนยังไง
ก็ทำก็อย่างเล่นเล่นอยู่เนี้ยบางคนก็ไม่มีสมาธิหรือว่าแบบ
เออ
ไม่ได้โฟกัสหรือฟอร์มแย่จริงๆครับเขาก็จะหมุนแหวนหน่อยก็จะเป็นอันรู้กันว่าอ่าถ้าหมุนแหวนแล้วก็
เออ เออ
ก็ต้องแบบ
เออเราเห็น
ขยับตัวเองกันหน่อยอ่าก็ต้องกระตุ้นตัวเองหน่อยใช่ครับ
เราเห็นก็หมุน
หนักสุดก็คือถ้ายังไม่นี่ก็เรียกออกมาหน่อยอะไรครับ
อ่านี่ขณะซ้อม
แข่งนี่ครับซ้อมไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ถ้าแข่งอะไรครับถ้าซ้อมเขาก็
อ่าอ่าอ่า อ่า
จะมีแบบตะโกนบอกมั่งอะไรครับ
พี่เห็นเจ็ดสีเขายืนเนี่ยข้างสนามอะเขาไม่ค่อยสั่งอะไรเท่าไหร่ เขาจะใช้วิธีการอะไรยังไง ในการสั่งทีมระหว่างเกม
อ๋อ เขาเจ็ดสีมันจะถ่ายทอดสดนะครับจะมีเรื่องคำพูดเรื่องอะไรครับเขาก็มันจะมีแบบออกไปอะไรครับ
อ่า อ่า อ่า
บางทีก็พอมันคำพูดออกไปมันหยาบคายมันก็จะโดนปรับเงินก็ดูไม่ดีอะไรครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขาก็จะไม่ค่อยสั่ง แต่ว่าเจ็ดสีส่วนใหญ่อะ ตอนที่ผมเล่นสุสานอะเจ็ดสีก็แบบฟอร์มดีกันอยู่แล้วมันไม่ได้พูดอะไรเยอะจะมาพูดช่วงพักครึ่งอะไรครับ
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นรายการอื่นเงี้ยเขาก็จะออกไปสั่งหน่อย
อืม
แต่ด้วยทุกวันนี้ผมว่าด้วยอายุแกด้วยครับน่าจะเยอะแล้วอาจจะไม่ได้แบบเหมือนเมื่อก่อนอะไรครับ
ไม่ได้ action เยอะ
ใช่ครับ
แต่เจ็ดสีที่เราเล่นคือเขาก็ไม่ค่อยสั่งเท่าไหร่
ไม่ค่อยสั่งครับเขาก็ยืน
เหมือนเรามีระบบมาเต็มแล้ว
ใช่เหมือนก็ซ้อมมาแล้วอะไรแล้วอะไรครับก็จะมีมาพูดพักครึ่ง
อืม อืม
หรือถ้าเกมไหนสกอร์มันยังไม่ขาดอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็จะกระตุ้นหน่อยครับ
อืม
แต่ถ้ามันขาดแล้วเขาก็ยืน
อืม
ดูหรืออาจจะให้ผู้ช่วยเขาออกไปสั่งอะไรครับ
เราเห็นน้องๆเจ็ดสีปีเนี้ยแน่นอนมันถ่ายถ่ายตั้งแต่รอบแรกเนาะ
ใช่ครับ
เราอาจจะดูคู่ใหญ่เราอาจจะดูอะไรยังไงคิดว่าเป็นยังไงเด็กสมัยนี้ในการเล่นเจ็ดสี
ก็ผมก็ดูดูตลอดครับดูทั้งหมอนทองดูทั้ง ปีนี้ก็ดูหมอนทองดู อบจชัยนาทดูหัวหินนะครับที่แบบว่าการเล่นเขาดูดีหน่อยยิ่ง
อืม อืม
ที่ผมชอบก็หัวหินเนี่ยที่แบบมีการเล่นดีหน่อยแล้วก็
อืม อืม
ชัยนาทนะครับแต่ก็เผอิญไปเจอกันก่อน
อืม
แต่ว่าผมว่าหมอนทองนี่ผิดฟอร์มรอบชิงไปหน่อย
อ่าใช่ไหม
เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้ที่ผมนั่งดูทั้งรอบแปดหรือรอบรองอะไรที่ชนะเทพศิรินทร์ชนะอัสสัมชัญสี่ครับ
เออ
ก็แบบเล่นดีใช่ครับเล่นดีแบบ
เล่นสบายกว่านี้ อืม อืม
มีระบบดีแต่พอมารอบชิงอาจจะด้วยสภาพแวดล้อมด้วยแฟนบอลอะไรครับก็อาจจะแบบ
อืม
ผิดผิดฟอร์มไปหน่อยครับ
อาจารย์เก่งไหมในการที่ทำหมอนทองสองปีครึ่งสามปี ทำเด็กได้ขนาดนี้
ผมว่า เก่งไหมผมว่า เก่งครับด้วยแบบ ในระยะเวลาสองปีอ่ะมัน
อืม
จากรอบ รอบแบบสิบหกรอบอะไรเงี้ยที่เขาเคยตกตอนเมื่อก่อนเมื่อสองปี
อืม อืม อืม
จนมาเนี้ยปีเนี้ยน่าจะไม่ถึงสามปีแล้วมั้ง
ไม่ถึงประมาณประมาณ
จนมาเข้ารอบชิงอ่ะผมก็ว่า
อืม
ก็หาหายากกันที่แบบ โค้ชหรือว่าทีมที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ
อืม
อย่างสุรศักดิ์เนี่ยตอนอาจารย์เขาทำก็เข้าชิงห้าครั้งห้าปีติด
อืม
ผมก็ก็หายากเหมือนกัน
อืมใช่
<laughs> ถ้าไม่นับอาสัมอาสัมชัญธนบุรีที่คว้าแชมป์สามปีติดอ่ะ
อืม
ก็ไม่มีแล้วผมว่าก็ไม่มีแล้วก็มีสุรศักดิ์นะครับ
อืม
ที่แบบที่แกทำได้แล้ว
โอเค อยากพูดอะไรถึงอาจารย์ในฐานะอาจารย์ที่ปั้นมาหลายรุ่นแล้ว แกก็หกสิบห้าแล้ว
ใช่
แกตั้งเป้าอีกสองปีจะเป็นแชมป์แกก็หกสิบเจ็ดแล้ว
ใช่
เอออยากฝากอะไรอาจารย์
ผมว่า ก็ก็เชียร์แกตลอดครับแล้วก็แบบยังคิดถึงยังเคารพแกตลอด ผมว่าสองปีนี้ก็ แกก็น่าจะ ถ้ายังอยู่หมอนทองก็ผมก็ยังพาหมอนทองคว้าแชมป์ได้อะไรครับ
อืม
หรือไม่อาจก็อาจจะเข้ารอบชิงได้อีกอะไรครับ
อืม ล่าสุดมีสนามแล้วนะ
ก็
<laughs>
ก็ตอนปีผมได้แชมป์ก็ได้รถบัสเหมือนกัน
เออเออเออ
แต่ด้วยรถสองแถวรถอะไรเงี้ยก็นั่งมากันตลอดเลยครับเป็นตั้งแต่
เป็นเรื่องปกติ
ผมเข้าสู่สังนี่ก็มีทั้งกระบะ
อืม
รถสองแถวมินิบัส เก่าๆอะไรครับ
แกขับเองไหม
แกขับเองหมดครับถ้าแกไม่ติดธุระหรือไปไหนส่วนมากแกขับ นับครั้งได้ครับ
อืม
ถ้าแกไม่ได้ขับเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่แกจะขับขับเองตลอดด้วยแบบแกน่าจะเป็นห่วงนักบอลด้วยว่าแบบ ไม่อยากให้คนอื่นขับหรืออะไรครับแกอยากจะขับเองเพราะแบบ
โอเค
เอาลูกเขามาแล้วก็อยากจะดูแลแบบให้ดีอะไรเงี้ยไม่อยากแบบให้คนอื่นขับอะไรครับ
อืม โอเค ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่เข้าอาชีพมาแล้วอยากบอกน้องๆไม่ว่าเจ็ดสีหรือรายการอื่นๆอะ ว่าการเติบโตจากม หก เข้ามหาลัยสู่อาชีพปัจจุบันอะ เราต้องคิดยังไงทำไงบ้าง
ก็ เจ็ดสี เจ็ดสีผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่า
อืม
ที่แบบ จะทำให้เราก้าวไปสู่ฟุตบอลอาชีพอะไรครับ
อืม
พอเราเข้ามาแล้วก็แบบอยากให้น้องๆแบบตั้งใจแบบมีวินัย
อืม
ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็มุ่งมั่น
อืม
มีเป้าหมายที่แบบตัวเองตั้งไว้อะไรครับ
อืม
แล้วก็อยากให้ทุกคนไปให้ถึงฝันของตัวเอง เหมือนที่อาจารย์บอกว่ารถขนฝันนั่นแหละครับ
อื ระหว่างเด็กม .หก ไปถึงมหาลัยอะ เราเห็นชัยนาทหนากว่าไหมรูปร่างร่างกาย
ใช่ครับด้วยเขาแบบเขาอาจจะเป็น เขาอาจจะเป็นแบบ academy ของชัยนาทเนาะ
อืม
อะไรเงี้ยด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาการฝึกซ้อมอะไรเงี้ยเขาอาจจะพร้อม
อืม
ก็ฟุตบอลก็วัดกันที่ตรงนี้ครับ
อืม
ใครพร้อมก็ ก็ชนะไปอะไร ด้วยแท็กติกระบบ
อืม
ด้วยทุกอย่างอาหารฟิตเนส
อืม
อะไรครับก็ชัยนาทดูดีกว่าจริงๆเลยครับ
อืมอืม
เขาก็สมสมควรชนะอะไรครับ ทุกวันนี้ก็ มันก็สำคัญครับ
อืมใช่
วิ วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ จะมาแบบ ผอมไปก็ไม่ได้อะ
ฟุตบอลอาชีพ
<laughs> มันก็แรงปะทะก็สู้ไม่ไหวอะไรครับ